สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเดินป่าปีนเขาต่อกันนะคะ ที่เมือง arena del rey นะคะ ความเดิมตอนที่แล้วก็ปีนเขาไปได้ครึ่งลูกแล้วค่ะพี่น้อง มาติดตามชมกันเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะจ๊ะ เป็นจุดชมวิวนะคะ น้ำน้อยมากท่านผู้ชม น้ำน้อย เนี่ยค่ะ ถ้าเราขึ้น ถ้าเราเข้าป่าเนาะ เดินป่าก็จะไปเจอสภาพนี้รอยแยกรอยแตกของแผ่นดินเนาะ โอ้ย บ้านข่อยก็สิเอิ้นเหวชัดๆนี่แหล้วบ่กล้าเข้าใกล้เด้อพี่น้องข่อยย้านแต่มันสวยนะคะ ตรงนี้นะคะ สวยงาม สุดตรงนั้นแล้วนะคะ ก็จะเดินลงข้างล่างนะคะ เดินลงข้างล่างนะคะ แล้วก็จะไปขึ้นเขานั้นนะคะ เขาข้างบน ตามสันเขาไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าขอเห็ดทั่วทีบทั่วแดนนะดูแกจะพาลงนะคะทำใจนะคะ มันลงได้ครั้งเดียวค่ะเกิดความไม่แน่ใจในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ เพราะมีทางเดียวที่ไปได้เนาะ นั่นนะคะ เส้นของเรา มันต้องไปอะค่ะ มันต้องไปแค่ก่อนแต่ข้างหน้าสวยเสียวแต่มันก็เป็นทางแน่นดีอยู่นะ ทางแน่นดีอยู่ค่ะ ไม่น่าลื่น บ่ายสองโมงแล้ว ได้กิโลเมตรเดียวเองเนาะ ด้วยความชันของเขา หกโมงแรงสิเขาบ้านบ่มื้อนี้ ทางมาก็ไกลแล้วประมาณนั้นนะก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ เนี่ยเนาะ โอ้พาข่อยมาตัวทิพย์ตัวแดนโอ้ยนี่เออก็เป็นทางไปอะแต่มันเป็นหิน น้ำที่ไหลลงมาจากเขื่อนนะคะ แล้วก็จากภูเขาเนาะ ก็จะประมาณนี้
Ich habe erst anderthalb Kilometer zurückgelegt.
อันนี้อยู่ในหุบเหวนะคะ ตรงที่เราซูมมาให้ดูเนาะ เดินไปเรื่อยค่ะ มันไม่ได้ใช้ไม้หรอก ว้าย หนามกระหลายพ่อหนาม <laughs> ไม่ได้ใช้ไม้กันสะเทือนหรอกค่ะ นี่แหละ เวลาครูพาเรียนลูกเสือ ก็บ่เรียนนำเขา บ่ได้เรียนย้อนหยัง ย้อนเจ้าของบ่แม่นผู้ชาย เนี่ย เนตรนารีก็บ่ได้เรียน ความสูงบ่ถึง เรียนอยู่ว่ากาศาสตร์ นี่ล่ะ แต่เราก็อึดกว่าลูกเสือหลายตัวนะจ๊ะ เชื่อสิ พุ่น ภูเขา แดดก็แดด เขาก็เขา โอเค เก็บภาพไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เป็นตาอัน เหมือนในหนังไหมคะ <laughs> เกิดเอเลี่ยนโผล่ขึ้นมานี่ข่อยจะเฮ็ดจั่งใดเนี่ย จะไม่ตัดเนาะ จะต่อเอาอย่างเดียวเลยค่ะ ไว้ ไว้
Äh, na,
ยา มาทางไหนก็ไปทางนั้นค่ะ เพราะว่าไปเจอซอยตันเนาะ สิบเอ็ดกิโลเนี่ยมันจะ ทรหดมากเลย ก็เลยต้องกลับมาทางเดิมนะคะ ว่ายังไงเราไม่ต้องไต่บันได แต่ระวังนะ เราเดิน เราต้องลงเขาลูกนี้ก่อน ลูกนี้นะคะไปขึ้นลูกนั้นนะคะ ทางที่มาก็จะซิกแซก ค่ะ ทางก็จะซิกแซก ช่างมันแต่เราต้องไปให้ได้ ผ่านพ้นจุดนี้ไปก็คือเป็นอะไรที่ สวยงามแล้วค่ะหนึ่งกิโลเมตรข้างหน้าโอเค สู้ๆนะคะจุดมุ่งหมายของเราก็คือตรงนี้นะคะเราต้องข้ามเขา ลูกนั้นนะคะข้างหลังแล้วก็ลูกนี้ด้วยนะคะ ลูกนี้ลงไปแล้วก็ขึ้นเขาลูกนั้นนะคะแล้วก็ไปอีกลูกที่สาม โอเค ลุยต่อค่ะ ค่ะค่ะค่ะ พูดมากไม่ได้ เจ็บคอ ก็ดูออกนะคะ ไม่ค่ะ จะต้องลงเขาที่ข้างหน้านะคะ ค่ะ สั้นจะลงอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะ เดินกลับค่ะ ส่วนอีกฝั่งนึงนะคะ แต่ว่า โอ้ยเดินเดินก่อน โอ้ย เสียวอยู่เด้อ ไม่ใช่ไม่เสียวก็ดูสิมันชันตรงเนี้ย ก็อยากชันเลย ตรงที่เราจะลงก็ชัน เนี่ยค่ะ ขาขึ้นต้องเก็บไปนั่นเลยนะเนี่ย ต้องก้าวทีละก้าว โดนด่าแล้ว นะคะเดี๋ยวจะต้องขึ้นไปเขาลูกนั้นนะคะ โอเค ยินเสียงหายใจไหมคะ ไอ้ที่เห็นตอดำๆนั่นก็คือป่าแอลมอนนะคะ แล้วก็อย่างเขียวๆเทาๆนั่นก็คือป่า โอลีฟ ของน้ำมันค่ะ มะกอกน้ำมันมะกอกดองนะคะ อันนี้ก็คือหนทางที่เรามาแล้วเราก็ไป เป็นการเดินทางที่ ต้องคิดหนักนะคะ ก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ จุดที่เราจะไปก็คือข้างบนนู่นนะคะ อันนี้ก็คือ หน้าผาหน้าแต้ม ไว้เสียว ลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายแล้ว ข้างล่างน่ากลัวเนาะน่ากลัวจริงๆเดินไปเนี่ยตรงนี้มันเอียงมากเลยนะคะสี่สิบห้าองศา ดูความเอียง ถึงได้บอกว่าก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ข้างล่างเหวชัดๆ อีกฝั่งก็สวยสวย อีกฝั่งก็เหวเหว แต่ ก็ลงไปมันก็เขาอีกหลายชั้นอีกแหละ ชั้นนี้ชั้นบนนะแล้วก็ ป่าเอลมอนอีกชั้นหนึ่งนะคะ ข้างล่างนู่นก็ ป่าเอ่อ โอลีฟเนาะ ก็อีกชั้นหนึ่ง แม่จ้า ลมเย็นสบายมากเลยค่ะ โอ้โหสุดลูกหูลูกตานะคะ ลานเวสชาวการเกษตรของเขา อุ้ย เฮ้ย ไม่น่าเลย เราเดินไป ถ้าปีนตรงนั้นขึ้นมาได้เนาะ นั่นนะคะทางที่เราจะมาก็คือเลียบป่าแอลมอนตรงนั้นเนาะ จะมีทางให้เดิน ว้าย แล้วก็เดิน ตามทางเนี่ยนะคะผ่านบ้านหลังนั้นไปเนาะแล้วก็ เข้าหมู่บ้านนะคะ ตามที่จอกรถเนาะ เฮาคือเมื่อยแท้ เฮาเมื่อยซำนี่พ่อใหญ่สิเมื่อยซำใด เฮ้ยชีวิต เป็นเขื่อนนะ กั้นน้ำของ เมือง นี้นะคะเมืองเดี๋ยวไปอ่านให้ดู <laughs> อาเรนาเจรี นะคะ อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะจ๊ะ เป็นจุดชมวิวนะคะน้ำน้อยมากท่านผู้ชม น้ำน้อย เนี่ยค่ะถ้าเราขึ้น ถ้าเราเข้าป่าเนาะเดินป่าก็จะไปเจอสภาพนี้นะคะ แต่เราเจอมากกว่านี้ เราเจอมากกว่านี้ เชื่อเถอะ หนึ่ง หมูป่า ตก ตกหน้าผานะคะลงมาตายข้างหน้าเรานะคะ หนึ่งตัวแล้วก็อีกอันนึงก็คือกุ้งแม่น้ำนะคะ ตัวเท่าหัวแม่เท้า จับภาพไม่ชัด <laughs> จับภาพไม่ชัดนะคะ นี่นะคะก็คือรอยแยกรอยแตกของ แผ่นดินเนาะ โอ้ยบ้านข่อยก็สิเอิ้นเหวชัดๆนี่แล้ว บ่กล้าเข้าใกล้เด้อพี่น้องข่อยย้าน แต่มันสวยนะคะตรงนี้นะคะสวยงาม สวยจริงๆ ฝรั่งบอกว่าสวย สวยมากๆ สวยจริงๆ หน้าผา เดี๋ยวให้ดูข้างบน บนยอดเขา อันนี้ก็คือเราอยู่อยู่สูงสุดแล้วเนาะ อยู่เหนือระดับน้ำทะเลเป็นกิโลเลยค่ะ ที่นั่งรถขับรถมาเนาะ ไป นี่แหละค่ะ ที่เราเดิน ทางที่เราเดิน
ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ